I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่แอป Photoshop Camera Photo Filter นะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ตอนนั้นเหมือนเพิ่งมาใหม่ๆนะครับ แล้วตัวเลือกนะครับยังไม่เยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็มีเป็นเหมือนทำเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ เเมื่อก่อนมันจะมีภาพนิ่งเยอะนะครับ แบบใส่เอฟเฟกต์ภาพนิ่งที่มันเป็นสวยงามฮารุฮารานะครับ แต่ว่าตอนนี้มีเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวแบบแฟนตาซีเพิ่มมาเยอะเลยครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่ามันมีอยากจะให้ลองเล่นเหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดแอปนะครับอ่ะเปิดเลยนะครับ มันน่าจะมีทั้งเอ่อ iPhone มีทั้ง Android นะครับ เปิดเลย เปิดมาปุ๊บอ่ามันก็จะเป็นเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเว็บอ่าเอฟเฟกต์เก่าๆก่อน อันนี้คือพอเปิดมามันจะเป็นกล้องใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเอ่อไปโหมดของการเอารูปมาแต่งเลยแล้วกันนะครับ มันจะได้ดูง่ายๆนะครับอ่าตรงนี้ครับ เอาอัลบั้มมาแต่งนะครับ เลือกตรงเอ่อ Camera Roll นะครับ เพราะว่าเอารูปในอัลบั้มมาแต่งครับอ่าเดี๋ยวหารูปสวยๆก่อนอ่าผมเอารูปที่เป็นท้องฟ้าดีกว่าครับ มันจะได้ดูง่ายๆอ่าอย่างนี้นะครับ รูปผมอ่าเป็นท้องฟ้านะครับอ่าสมมติเปิดรูปมาแล้ว เดี๋ยวดูเมนูด้านบนนะครับ ไล่จากบนซ้ายนะครับ ซ้ายสุดก็คือเอ่อ back กลับไปนะครับ ไม่เป็นไร ส่วน Psc นะครับ ก็คือเอารูปนี้ไปแต่งต่อใน Photoshop นะครับ เขาจะเรียกว่า Photoshop อ่าอ่าเดี๋ยวเปิดเลย Photoshop Express ครับอ่าเปิดให้ดูเลยแล้วกัน นี่ครับ Photoshop Express ครับอ่าแล้วก็เอามาแต่งนะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ จะไม่เจาะนะครับอ่ะกลับกลับมาอ่าแล้วก็อันที่เป็นแว่นขยายครับ เป็นเอ่อเป็นอะไรเนี่ย ฟิงฟิงอันนี้ครับ ผมพูดไม่ถูก เออเป็นเอฟเฟกต์ของการแต่งแต่งรูปนะครับเนี่ยอัตโนมัติอ่าแล้วก็อันที่สามครับ ก็จะเป็นปรับละเอียดครับ เห็นไหมครับว่าจะมีเนี่ยให้เราปรับเพิ่มอย่างสมมติจะปรับความดำเพิ่มเห็นไหมครับอ่ะอันนี้คือสำเร็จรูปของเขาโอเค แล้วก็ด้านล่างนะครับอ่าซ้ายล่างนะครับก็จะเป็นเลนส์นะครับอ่าถ้าแตะค้างที่รูปก็จะเป็น before after โอเคซ้ายล่างนะครับเป็นเลนนะครับ เราสามารถเลือกเลนเพิ่มได้นะครับ แล้วก็แชร์ก็คือแชร์นะครับ ส่วนขวาล่างก็เป็นการเซฟนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเอาเลนนะครับ แนะนำเลนก่อนนะครับ ไปที่คำสั่งเลนนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีไอ้วงๆแล้วก็เป็นรูปต้นไม้นะครับอ่าอันนี้คือเอฟเฟกนะครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับว่าไอ้ตรงเนี้ยอันไหนที่เป็นเป็นรูปต้นไม้อะวงๆแล้วมีรูปต้นไม้นะครับ อันนั้นคือเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะมีเคลื่อนไหว แต่ถ้าเป็นจุดธรรมดาก็คือจะไม่เคลื่อนไหวครับ อย่างนี้นะครับอ่ะอย่างนี้ เฮ้ยแต่มันมีนี่นะ อ๋อ คือจุดๆอะต้องขออภัย จุดๆคือผมโหลดมาแล้วผมยังไม่ได้เล่น มันก็เลยเป็นจุดนะครับ ทานโทษ แต่ถ้าเป็นเนี่ย ต้นไม้แบบเนี้ย อ่า เห็นไหมมีเอฟเฟกต์ครับ นี่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เห็นไหม อ่า ปัดได้ไหมดาวตก แบบนี้นะครับ พระจันทร์ อ่า นะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ ไม่มีสัญลักษณ์ครับ ไม่มีสัญลักษณ์ต้นไม้ เออ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ ไอสัญลักษณ์ต้นไม้เนี่ย ไม่ต้องไปดูแล้ว สับสนครับ ไม่เกี่ยวละ น่าจะเป็นที่ลองเลือกดูแล้วก็ไถๆดูนะครับว่ามีเอฟเฟกต์ให้เราเล่นไหมนะครับ มากกว่า เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่ะ ปัดได้ก็คือมีเยอะ แต่ถ้าเนี่ยเป็นธรรมดาแบบเนี้ยก็คือไม่มีนะครับ อันนี้มี เนี่ย อันนี้คือธรรมดาครับ ไม่มีอะไรเลย เป็นแค่แสงแบบนี้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เออ นี่ก็สวยดี เห็นปะ บางรูปมันก็เหมาะกับการแต่งแบบนู้น แต่งแบบนี้มันไม่เหมือนกันครับ ต้องลองเล่นดูครับ แล้วแต่ความชอบด้วยครับ ไม่ได้อยู่ที่ ที่เอฟเฟกต์ของมันครับ มันอยู่ที่ความชอบของเราครับ ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่านะครับ อ่ะ ถ้าเราจะเพิ่มเลนนะครับ ตรงนี้มันมีตัวเลือกน้อยใช่ปะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้ครับ บวก add เข้าไปครับ แล้วก็ all lens ครับ ก็จะเปิดว่าในเครื่องเนี่ย ตอนนี้มีเลนอยู่กี่อันครับ มีหลายอันนะครับ เหมือนมี creator เขาคอยออกแบบบ่อยๆนะครับ อ่า ถ้าอันไหนเรายังไม่ได้เลือกมันก็จะ ถ้าเลือกแล้วมันจะมีคำว่า open นะครับ แต่ถ้ายังไม่เลือกก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้กดเข้าไปก็คือให้ add lens ครับ add เข้าไป มันก็จะอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ อ่า ลองใช้ดูนะครับ อันนี้คือ นีออนนะ เดี๋ยวกลับมาดูรูป นีออนก็อยู่แรกๆ อ่า โหลดอยู่ครับ นีออนนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาแล้ว เห็นไหมครับว่าจุดดำๆอันเนี้ย ไอ้จุดน้ำเงินน้ำเงินอันเนี้ยคือเรายังไม่ได้ใช้ กดเข้าไปมันก็จะหายไป อ่า มาแล้วครับ เห็นไหม มีสามอันครับ นี่สวยๆนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเราเอา เอาเดี๋ยวเอาที่มันชัดๆ อย่างเช่นที่มันมีโล่ อ่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ชัดนะครับ อย่างเช่น เอาพระจันทร์ ผมอยู่ไหนพระจันทร์ ไม่ใช่ พระจันทร์คืออันนี้ อ่า พระจันทร์ อ่า อันนี้ดีกว่า ได้ดูง่ายๆ ก็คือ เดี๋ยวไปดูด้านบนนะครับ พอ พอเลือกฟิลเตอร์บางอัน มันสามารถปรับละเอียดได้อีก อย่างเช่น อันบน Psx นะครับ บอกแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นในพวกที่มันมีเอฟเฟกต์เคลื่อนไหว มันก็จะมีปุ่มให้เพิ่มมาอย่างนี้ครับ คือสัญลักษณ์อันนี้คือที่มันเหมือนบวกนะครับ มันคือสามารถที่จะขยับได้ แต่เราต้องใช้สองนิ้วนะครับ เนี่ย แตะสองนิ้วแล้วก็ขยับ ขยายหด ขยายหด ขยายหดนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ สองนิ้ว อ่า แล้วก็อันนี้คือ play ครับ เห็นไหม สัญลักษณ์ play คือ play แล้วก็ เอ่อ ไอตัวปรับสี ปรับสี อันนี้คือปรับเอฟเฟกต์ อ่า อัตโนมัติ แล้วก็อันนี้ปรับละเอียดเหมือนที่บอกไว้ครับ สามารถปรับเพิ่มได้แบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้เอง แล้วก็สมมุติผมเอาพระจันทร์ใหญ่ๆ แล้วก็แต่งสีให้มันดำๆหน่อย อย่างเงี้ย ให้มันมืดๆหน่อย เหมือนว่าออกมาช่วงมืดๆแบบนี้ อ่ะ แล้วถูกแล้วก็โอเคไปนะครับ ทีนี้วิธีเซฟนะครับ สมมุติเราปรับเสร็จแล้วก็เนี่ย มันก็กดเซฟได้เลยครับ มันก็จะเซฟเป็นวิดีโอให้เรา อ่า ตอนนี้ให้เลือก อ่า สัดส่วนก่อนนะครับ สมมุติว่าเอาเป็น original แล้วกัน หรือไม่ก็ แต่ถ้าจะเอาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพื่อนๆต้อง อ่า อ่า square แบบเนี้ย ต้องปรับรูปให้มันแบบ อย่างเงี้ย เออ เออ อย่างงี้ก็สวยดี อย่างงี้ก็สวยดี ได้ไหม เออ อย่างงี้ก็ได้ อ่ะ สมมติผมจะไปอัพใน ไอ จี นะครับ เซฟ ปึ๊บ อ่า มาเซฟให้แล้วครับ เป็นวิดีโอครับ อ่า มาแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในไฟล์ซิอยู่ไหม นี่เห็นไหมครับ นี่ สวยงามครับ เหมือนผมกำลังนั่งคุยโทรศัพท์แล้วพระจันทร์อันเบลเลอร์เบอร์เตอร์เลยครับ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ เอฟเฟกต์วิดีโอนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเอาวิดีโอเนี่ยมาใส่ sound มาใส่เสียงใส่เฟรมอะไรใหม่ๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ ลองเล่นดูครับ แอป Photoshop Camera Photo Filter นะครับ ลองเล่นดูนะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีจ้ะ